มันด่างเพราะน้ำยาเคลือบเซรามิกเพราะคุณทำไม่เป็น
อืม
หรือมันด่างเพราะน้ำยา ที่ไม่ได้คุณภาพ
อืม
หรือมันด่างเพราะมันไม่ใช่เคลือบเซรามิกมันเป็นน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ๆมาให้ลูกค้าทา เฮ้ยมันไม่ได้ยากนี่หว่า
อืม
ทำไมเราต้องไปเข้าร้านทำเป็นหมื่นวะ
ครับ
10,000 20,000 30,000ทำไมเราต้องไปจ่ายเนี่ยเราซื้อ299เราซื้อ490เราซื้อ990เราทำเองที่บ้านก็ได้นี่
โอเคกลับมาเจอกับ AutoBoutique อีกครั้งครับวันนี้มีเรื่องมาอีก ลูกค้าทักมาในเพจบอกว่าได้น้ำยาเคลือบเซรามิกมาตัวหนึ่งอยากให้ทางร้านเราอะช่วยเคลือบ
ครับ
ร้านเรารับเคลือบไหมครับพี่
ไม่รับครับ
ทำไมถึงไม่รับครับพี่
คืออย่างนี้ เราต้องบอกก่อนว่าน้ำยาเคลือบเซรามิกครับ มันไม่ใช่แค่ได้น้ำยามา แล้วก็เทลงบนฟองน้ำแล้วก็ลูบๆเช็ดออกแล้วก็เสร็จ
อืม อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเคลือบเซรามิกเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะกว่านั้น
อืม
นะครับที่เราไม่รับเคลือบด้วยเหตุผลแรกเลยนี่คือเราไม่รู้ว่าน้ำยาของลูกค้าที่ลูกค้าถือมาเนี่ยสเปคเป็นยังไง
อืม
วัสดุวัตถุดิบที่สร้างน้ำยาตัวนี้ขึ้นมาเป็นยังไง
อืม
นะครับ ขีดจำกัดหรือข้อจำกัดการใช้ของเขาเป็นยังไงซึ่งเอาเป็นว่าเราไม่เชี่ยวชาญในแบรนด์ที่ลูกค้าถือมาแล้วกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเราขอไม่รับเพราะเราไม่รู้ว่าน้ำยาที่เขาเอามามันดีหรือไม่ดีหรือมีมาตรฐานยังไงและเราไม่ได้เชี่ยวชาญงั้นเราขอไม่รับดีกว่า
อืม อืม อืม
นะครับ
น้ำยาแต่ละตัวก็ระยะเวลาเทคนิคต่างๆก็ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เพราะว่าส่วนผสมมันไม่เหมือนกันอย่างที่บอกแหละว่า
อืม
ระยะเวลาการแห้งของน้ำยา
ครับ
กี่วินาทีกี่นาที
อืม
หรือหลังจากเคลือบไปแล้วจะต้องทิ้งไว้เท่าไหร่เคลือบแล้วต้องเช็ดเลยไหม
ครับ
หรือเคลือบทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าพอเราไม่รู้อ่ะเราไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี
อืม ผม อืมถ้าให้ผมเดานะน้ำยาลูกค้าน่าจะได้มาจากออนไลน์
เยอะครับตอนนี้ออนไลน์เยอะเยอะเยอะ
อืมแล้วผมก็ได้มีโอกาสนะไปดูราคาในออนไลน์
เป็นไง
ผมเห็นหลักสิบ
<laughs> จริงเหรอ
หลักสิบมีให้เห็นผมตกใจมากหลักสิบหลักร้อยหลักพัน
เออ เออเออเออ
พอเปรียบเทียบ กับราคาร้านเราเนาะเออก็มีความสูงกว่าเยอะพี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ
คืออย่างนี้
สินค้าออนไลน์ตอนนี้
ถ้าอย่างที่พี่เห็นนะอย่างถูกสุดที่เคยเจอน่าจะ299บาททีเนี้ยถามว่ามันดีมันไม่ดีมันแตกต่างจากน้ำยาเรายังไง ซึ่งอันเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าเราไม่พูดถึงที่ขายออนไลน์แล้วกันเพราะอันนั้นเราไม่รู้ที่มาที่ไปของเขาจริงจังแต่อย่างของเราอะครับ
ครับ
เหมือนที่เราเคยพูดมาตลอดว่าร้านเราใช้ของก็คือจะใช้ของที่เป็น global brand
อืม
ที่เป็นแบรนด์ที่มีการ ที่มีเว็บไซต์ชัดเจนมีโรงงานชัดเจนมีที่มาที่ไปชัดเจนลูกค้าสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เราได้
ครับ อืม
ว่าเป็นมายังไงผลิตที่ไหน คุณสมบัติยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เอาอย่างที่บอกไปเราไม่รับเคลือบให้
อืม
สมมุติลูกค้าสั่งมาแล้ว
อืม
เราไม่รับปุ๊บกลับไปเคลือบเอง
อืม
น้ำยาที่ไม่มีคุณภาพอะพี่
อืม
มันสามารถทำให้ผิวรถเนี่ยแบบมีผลเสียได้สุดถึงขั้นไหน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราต้องกลับมาก่อนจุดเริ่มต้น
ครับ
ว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกอะครับมันมีขั้นตอนแบบไหนดีกว่า
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่อะถ้าเห็นโฆษณาตามออนไลน์อะลูกค้าก็จะเห็นโฆษณาที่ว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยล้างรถเสร็จ เอาน้ำยาเทใส่ฟองน้ำ
อืม
ลูบเช็ดออกรถเงาปิ๊งกันน้ำ hydrophobic เลยเงาใสน้ำไม่เกาะเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับครับ
ซึ่งโฆษณาส่วนใหญ่พี่ว่า 99% จะโฆษณาประมาณนี้
อืมก็คือทำให้ดูง่าย
ใช่ทำให้ดูได้ลูกค้าสามารถซื้อไปลงเองได้เลยแล้วรถแม่งเงาเลย
อืม อืม
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเคลือบเซรามิกอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ง่าย
ครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพที่เขาพยายามจะโฆษณาออกมา
อือฮึ
รถที่มาเคลือบเซรามิกกับเราเนี่ย ขั้นแรกสิ่งที่เราต้องทำเลย ก็คือเตรียมผิวเตรียมผิวในที่นี้ก็คือล้างทำความสะอาดไม่ใช่แค่ล้างแชมพูแล้วก็จบ
ครับ
เรามีการล้างทำความสะอาดลงดินน้ำมันเพื่อกระจัดคราบไคลที่มันฝังแน่นออกทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นเรามาดูผิวรถแล้วเราก็มีทำการเตรียมผิวก็คือการขัดสี
อือฮึ อือฮึ
รถยนต์ก็คือการขัดลบรอยเก็บรอยทั้งหมดออกนะครับหลังจากที่เก็บรอยแล้วเนี่ยก็มีการขัดชักเงา
อือฮึ
เพื่อสร้างความเงาให้กับชั้นแลกเกอร์เนี่ยให้มันเงาขึ้นมานะครับหลังจากที่เตรียมเสร็จหมดแล้วเนี่ย ต้องทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบแล้วถึงจะเอาน้ำยาเคลือบเซรามิกมาลง
อืม
แล้วหลังจากเคลือบเสร็จเราก็ต้องทิ้งให้น้ำยามันเซ็ตตัวตามระยะของน้ำยาแต่ละตัว
ครับ
6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงอันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำยาแต่ละตัวนะครับ
อืม
หลังจากเซ็ตตัวเรียบร้อย 100% เราถึงจะมาเก็บงานอีกหนึ่งรอบ
อืม
ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้า เพราะฉะนั้นระยะเวลาตรงนี้2 วัน 1 คืน
อือฮึ
นะครับในการทำเคลือบเซรามิก1คันก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า
อืม
ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ไม่มีใครค่อยพูดถึง
อืม
นะครับร้านหรือ พวกออนไลน์ที่พยายามขายน้ำยาถูกๆครับเขาจะไม่ค่อยนำเสนอมุมนี้ให้ลูกค้าเห็นสิ่งที่ลูกค้าเห็นก็คือเฮ้ยมันไม่ได้ยากนี่หว่า
อืม
ทำไมเราต้องไปเข้าร้านทำเป็นหมื่นวะ
ครับ
10,000 20,000 30,000ทำไมเราต้องไปจ่ายเนี่ยเราซื้อ299เราซื้อ490เราซื้อ990เราทำเองที่บ้านก็ได้นี่
อืม
นั่นแหละครับ จุดมันเริ่มจากตรงนี้แหละสุดท้ายแล้วอะครับมันไม่ใช่ใครก็ทำได้อย่างขัดลบรอยอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ช่างต้องมีความชำนาญพอสมควรนะครับ
ครับ
ในการขัดถ้าไม่มีความชำนาญเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอย่างเช่นสีแตก สีเปิด
อืม
สีไหม้มี
อืม
ถ้าช่าง ไม่กล้าขัดเอาขัดแค่ผ่านๆรอยก็ยังไม่หมดรอยก็ยังอยู่ความเงาก็ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องกลับมาอยู่ที่ฝีมือช่างอีก
ครับ
แต่ถ้าคนไหนที่มีความสามารถในการอย่างเช่นขัดสีเองได้
อือฮึ
เตรียมผิวเองได้อันนี้ทำเองได้ครับแต่ต้องมั่นใจว่าน้ำยาที่ได้มาเป็นน้ำยาแท้นะ
อืม งั้นก็เงาแค่วันแรก
วันแรกยังไม่เงาเลยก็มี
ขัดจนสีรถจะเปิดแล้ว
เออ
ยังไม่เงา
ครับ
ที่ผมเคยได้ยินคำนี้มาว่าการที่จะทำให้รถเงาเคลือบเซรามิกเนี่ยเปอร์เซ็นต์หลักๆเนี่ยมันอยู่ที่การเตรียมผิวให้ดีด้วยรถถึงจะเงา
อืม
อันนี้จริงๆไหมครับ
จริงๆจริงๆอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น main หลักเลยดีกว่า
อืม
ถ้าช่างเตรียมผิวได้ดี เอารอยออกได้หมด ชักเงาสีคือดึงความเงาความฉ่ำของสีขึ้นมาได้เยอะที่สุดนะครับ
ครับ
เคลือบยังไงก็เงา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย แก่นของการเคลือบเซรามิกที่ลดเงาใครเงาเยอะใครเงาน้อยเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำยา
ครับ
น้ำยาส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้ทั้งหมด
อืม อืม
แต่สิ่งที่เป็น main หลักเลยคือถ้าพื้นดี พื้นเงาพื้นฉ่ำ เคลือบลงไปมันก็จะยิ่งทำให้พวกนี้ครับ มันเงาขึ้นแล้วก็ฉ่ำขึ้น
สมมติลูกค้าอยากทำเอง
อืม
เคลือบไปแล้ว
อืม
ผ่านไปสีเริ่มด่างเรามีวิธีแก้เขาไหมพี่
ส่วนใหญ่อะจะไม่เงาแล้วมันจะค่อยๆด่าง
อืม
ส่วนใหญ่มันก็ด่างตั้งแต่วันแรกที่ลง
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกอะครับ ส่วนใหญ่จะแห้งเร็ว
อือฮึ
ส่วนใหญ่ลงปุ๊บแห้งปั๊บเช็ดไม่ทัน
อืม
เนื่องด้วยอะไรทำในโรงจอดรถไม่ได้มีห้องแอร์ไม่ได้มีห้องระบบปิด
อืม
นะครับ อากาศข้างนอกร้อนทำให้น้ำยาระเหยเร็ว
อืม
แห้งเร็ว เช็ดไม่ทัน
ตัวไปเยอะมากเลย
ใช่ครับ แข็งเลย
อืม
ด้านเลย ด่างเลยนะครับ ถ้าถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ครับ
อืม
แก้ได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าน้ำยาที่คุณ coat ลงไปอ่ะมันด่างเพราะน้ำยาเคลือบเซรามิกเพราะคุณทำไม่เป็น
อืม
หรือมันด่างเพราะน้ำยา ที่ไม่ได้คุณภาพ
อืม
หรือมันด่างเพราะมันไม่ใช่เคลือบเซรามิก มันเป็นน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ๆมาให้ลูกค้าทา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องมาดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งแต่ โดย ที่ผ่านมาก็ 80-90% ก็แก้ได้หมดครับ อย่างอีกเคสหนึ่งที่เจอเลยก็คืออย่างเช่นรถลูกค้าสีด้าน
ครับ
ไปซื้อเคลือบเซรามิกมา อยาก protect สีด้านของตัวเอง
อืม
เคลือบปั๊บจากด้านกลายเป็นเงาเลย
อ๋อ
อันนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเคลือบเซรามิกครับ มันต้องดูแบรนด์เนาะดูวิธีการใช้
ครับ
ซึ่งอย่างของเราที่ใช้เนี่ยเขาก็แยกเลยนะ สีเงาสีด้าน ก็จะมีน้ำยาเคลือบเซรามิกที่แยกกัน
อืม ครับ
อืม
ผมเจออีกเคสหนึ่งลูกค้าเข้ามาอันนี้เป็นเคลือบกระจก
อืม
ลูกค้าซื้อน้ำยามาเองแล้วไปเคลือบกระจกเอาเองอยากได้แบบ
อืม อืม
ขับรถแล้วน้ำวิ่งไม่ต้องเปิดไม้ปัดน้ำฝนเลยน้ำวิ่งเลย
น้ำ <laughs>
พอมาถึงหน้างานเราดูกันจริงๆเป็นคราบแบบคราบฝ้าขาวกระจกทั้งบานหน้าเลยพี่
อืม อืมอืมอืมอย่าว่าแต่ลูกค้าเลย
ครับ
พี่เองเห็นโฆษณาในออนไลน์อ่ะ
จริง
พี่ยังจิ้มเลย ยังจิ้มมาลองเลย
หลักร้อยมันน่าลองแล้วพี่
เพราะว่าอยากรู้ว่าเฮ้ย หรือวิวัฒนาการมันไปไกลแล้ววะ
อือหือ
มันเลยทำให้น้ำยาพวกเนี้ย ทำในต้นทุนที่ถูกได้
ครับ
เราก็อยากสั่งมาลอง แต่เอาจริงๆนะ สั่งมา10รายการ 100%เลย
อืม
fail หมด พังหมด
อืม
ยังไม่เคยเจอจิ้ม แล้วเจอน้ำยาดีจาก rate ราคาแบบนี้เลย
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้คำแนะนำแบบนี้ดีกว่าครับ ถ้าลูกค้าไม่มีโน้ตฮาวไม่มีความรู้ในการขัดสีรถไม่มีการเตรียมผิว
ครับ
ว่าการต้องขัดสีรถยังไง จะต้องลบรอยยังไงนะครับ แนะนำว่าให้ไปปรึกษาร้านที่เชี่ยวชาญดีกว่า
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เรา พยายามลดต้นทุนลูกค้าพี่เข้าใจนะว่าลูกค้าพยายามอยากจะได้สิ่งที่ ถูกที่สุด
ถูก ครับ
คุ้มราคาที่สุด
อืม
นะครับ แต่เรื่องบางเรื่องอะครับ มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะทาง ความชำนาญการเฉพาะทาง
อืม อืม
เพื่อที่จะทำให้ของของเราอ่ะมันอยู่คงนานที่สุด เพราะฉะนั้น
อืม
แนะนำว่าถ้าลูกค้าเองไม่ได้มีความรู้ทางด้านเนี้ย แนะนำว่าให้เข้าไปปรึกษาร้านดีกว่า
อืมโอเค
อืม
สำหรับเรื่องเคลือบเซรามิกเนี่ยผมมีอีกคำถามหนึ่งแต่ว่า
อืม
ไว้คลิปหน้าดีกว่าแต่เรามาลงเรื่อง
อืม
ว่าทำไมไอ้น้ำยาของเราเนี่ย
อืม
มันดีกว่าของออนไลน์ไหมหรือว่ามันแตกต่างกับของออนไลน์ยังไงบ้าง
อืม อืมอืมอืม อืม
ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะ
โอเค ได้ครับ